อืม ว้าวตะแลนตะแลนตะแลน ตะแลนตะละแลนแตนแตนโอ้โหดินฟ้าอากาศเนาะ โอ้ยไปดูคลิปอะไรของลุงริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับคุณปราณีฮะ ฮะคุณปราณีปราณีประนอมนะครับเอาละ อย่าทะเลาะกับใครเพราะชื่อนี้มันบอกให้รู้ว่าปราณีประนอมหลายๆเรื่องทุกๆเรื่อง นะเอาละเข้าเรื่อง พุทธะ ได้มอบธรรมหัศจรรย์ให้แก่มวลมนุษยชาติ ช่วง ธรรมปลาย ก็เป็นช่วงที่ ก่อนที่พุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานประมาณนั้นมั้งคล้ายๆกับหนึ่งหรือสองปีสุดท้ายประมาณนี้ ก็พยายามที่จะมอบสัจธรรมคือความจริงสัจธรรม นะธรรมชาติไม่ใช่ความจริงนะครับ ธรรมชาติไม่ใช่ความจริงตามความหมายของพุทธะนะฮะให้ทราบไว้ด้วย ธรรมชาติเพราะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเป็นสมมุติสัจจะนะฮะอันนี้เป็นตัวหลอกตัวลวงตัวล่อ ทำให้ตัวให้ตัวเราเนี่ยเข้าใจตามเช่นดินฟ้าอากาศมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะ นั่นก็คือเรื่องของคำว่าธรรมชาตินะครับ ส่วนคำว่าพุทธะได้มอบ ธรรมหัศจรรย์ให้แก่มวลมนุษยชาติ ลุงจะตีความว่าคือพระธรรมนะครับ นะ พระพุทธพระธรรม โอเคนะ และ พระอรหันต์ นะที่ได้รับการก๊อปปี้มา ให้พระอรหันต์เหล่านั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ พระองค์ หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละครับ ให้มาช่วยโลก นะช่วยทั้งดินฟ้าอากาศช่วยทั้งสุขภาพร่างกายช่วยสั่งสอนเจอหมาสอนหมาเจอควายสอนควายเจอมนุษย์สอนมนุษย์เจอจันทานสูตรนะ อะไรก็สอนหมด อยู่ที่ว่าใครจะรับได้ไม่ได้ประเภทบัวสี่เหล่าห้าเหล่าที่ว่านั้นโอเคไหมครับ เมื่อเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับพระองค์ก็ให้สัจธรรมมาไว้ทิ้งกับไปโลกใบนี้ สิ่งนั้นลุงจะบอกว่าคือพระธรรมนะครับ โอเค โอ้โห ก็ ปลายพุทธะ จะเสด็จดับขันธปรินิพพานโอเคนะครับ ก็ถ่ายทอดทั้งหมดวิทยายุทธทั้งหมดให้พระพุทธเจ้า ไม่โทษพระพุทธเจ้าถ่ายทอดให้กับ ผู้ใกล้ชิดที่สามารถรับได้ ว่าแล้วทั้งหมดพระองค์ก็บอกว่าทั้งหมดมึงอย่าเชื่อกูนะเว้ยกาลามสูตรมาแล้วเห็นไหม <laughs> โอ้โหพับเลยก็ไปเวินๆเลยทีนี้เอาละมันก็ตกค้างมาถึงทุกวันนี้ ลุงจะเรียกว่าพระธรรมนะครับ พระพุทธองค์ไปแต่พระวรกายนะครับ แต่พระธรรมยังคงอยู่ในโลกนี้อยู่ในจักรวาลนี้อยู่ในแสนโกฏจักรวาลอยู่นะครับเมื่อพวกเราเจ้าค่อยสืบสานคำว่าพระพุทธเจ้าพระธรรม พระธรรมก็คือสิ่งที่พระเจ้าค้นพบเองนะครับ ไม่ใช่คำสั่งสอนพระเจ้านะครับ พระธรรมเนี่ยคือสิ่งที่พระเจ้าค้นพบเองสิ่งนั้นเรียกว่าปรมัตถสัจธรรม นะหรือว่าสัจธรรมสัจธรรมนี่นะครับตัวเนี้ย บัดนี้นะครับสำหรับลุงหงอกนะ ลุงก็รู้เข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นในส่วนตัวได้ว่าเข้าถึงพระธรรมที่ว่านั้นแต่ลุงมาแปลงภาษาซะเป็น พลังงานบริสุทธิ์เข้าให้โอเคนะเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเชื่อเหลือเกินว่าก็ช่วยกันทำงานครับท่านทีนี้ครับนะแม้ว่าทางฝั่งคุณจะอ้างถึง ปุณณทริกสูตร ก็ดีใจด้วยครับที่คุณปราณีได้ สามารถสอดแสวงหา แล้วก็อ้างถึงอ้างอิงตามหลักธรรมในพุทธในพระไตรปิฎก มาให้ลุงได้ต่อเติมได้แล้วลุงก็ยืนยันคำเดิมนะ คำว่าพระธรรมกับพลังงานบริสุทธิ์คือสิ่งเดียวกันและยังไม่พอยังต่อไปยังมนุษยชาติด้วยนะครับว่านั่นแหละคือเดอะก็อดคือพระเจ้าล้วนๆเลยครับตรงนั้นโอเคนะสำหรับฝั่งลุงก็ สรุปไว้แต่เพียงเท่านี้ส่วนทางท่านอยู่หน้าจอที่เคารพจะรู้เข้าใจตามก็ลองดูครับสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิด คอนฟลิกต์หรือว่าน่าไม่น่าจะเกิดต่อต้านกับสิ่งที่ท่านศึกษามาเรียนรู้มามันก็จะไปด้วยกันได้เลยครับแต่ในการขยายผลตรงนี้เชื่อว่าลุงหงอกเป็นผู้ที่น่าจะขยายผลได้ลงตัวมากที่สุดสำหรับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอเคนะจบข่าวนะ Thank you สวัสดีครับสวัสดีครับ